สวัสดีครับผม djbutung นะครับ วันนี้ผมอยู่กับนี่ครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่นะครับ อันนี้นะครับ ก็คือ Traktor Control X1 นะครับ แต่ว่าเป็น Mark II นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าครับ ก็คือเดี๋ยวจะเสียบ USB ก่อนนะครับ โอเคครับ เสียบแล้ว มันก็จะให้ขึ้นเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่น Deck A กับ Deck B หรือว่าจะเล่น Deck C กับ Deck D หรือจะเล่น Deck A Deck C หรือว่าจะเล่น Deck C Deck A ก็แล้วแต่ครับ ผมก็เล่น Deck A กับ Deck B นะครับ ปกติ สังเกตไซส์นะครับ มันจะ เท่ากันกับ F1 นะครับ แล้วก็ C1 ด้วย Z1 ครับ อันเดียวกันไซส์เดียวกันนะครับ วัสดุก็เหมือนกันครับ ก็แต่ว่าฟังก์ชันไม่เหมือนนะครับ อันนี้จะเป็น part สำหรับการเอาไว้ control effects นะครับ แล้วก็พวก transport mode ต่างๆ ที่ F1 ไม่มีนะครับ แล้วก็ Z1 ไม่มีด้วยนะครับ ที่มันขาดไปก็คือจะเป็น part ที่เป็น mixer นะครับ ซึ่งอันนั้นใช้ร่วมกับ Z1 นะครับ ก็ ถ้าเกิดอยากได้ครบๆก็ซื้อเป็น S2 หรือว่า S4 เลยก็ได้ครับ ก็อันนี้สำหรับคนที่ชอบพกพาแยกชิ้นสะดวกสะดวกเล็กๆนะครับ ทีนี้มาดูครับว่า จุดที่ต่างกันกับX1 Mark 1 นะครับ มีอะไรบ้าง อันดับแรกครับเห็นด้วยตาเลยครับ ก็คือนี่ครับ มีตัวเลื่อนมาครับ Strip Search เอ้ยผมลืมเลือกเดี๋ยวเลือกก่อน โอเคเป็น A กับ B นะครับ จุดแรกเลยนะครับก็มีนี่ครับ ตัวเลื่อน นะ อันนี้เลื่อนทางขวานะครับ เป็น Scratch ได้ ทางซ้าย โอเค มีไว้ทำอะไร <laughs> โอเคครับสำหรับคนที่ใช้ X1 Mark 1 นะครับ ก็อาจจะมีปัญหาและใช้แล้วสมมติว่าเราใช้แค่ X1 กับ Sound Card เนี่ยเวลาเราต้องการจะคิวเพลงเนี่ยมันจะลำบากนะครับ เพราะว่า เราไม่มีตัว jog สำหรับเลื่อนนะครับ ทีนี้ เวลาเราเล่นอันนี้ครับ เราสามารถเลื่อนได้ สมมติว่าเราเล่นไป โอเค เราอยากจะคิวนะครับ เราก็กดหยุดมันก่อน แล้วก็ เลื่อนมา นี่แล้วค่อยๆตั้งคิว ง่ายครับ ทีนี้มันก็มีอีกครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าไอ้แป้นเล็กๆนี่มันเล็กเกินไป อยากจะใช้ทั้งหมดเลยให้เป็น deck เดียว เลือกเอาจะเป็น deck ซ้ายหรือ deck ขวานะครับ ก็แค่กดตรงกลางค้างนะครับ แล้วก็เลื่อน ว่าจะให้ใช้คุม deck ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ทางซ้ายหมดเลยนะครับ เอากลับมาปุ๊บ หลุด อันนี้เป็น deck ทางขวาหมดเลยนะครับ แพ้ด้านครับ คือถ้า play อยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นการปรับ pitch นะครับ เป็นการเร่ง pitch นะครับ ก็ใช้ได้หลายฟังก์ชันครับ ผมเอาคืนก่อนครับ โอเค ทีนี้ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับX1 Mark 1 นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ก็คือตัวบนนะครับ ก็คือเป็น Effect Section นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ครบทั้ง2อย่างนะครับ ทั้งเป็น Single Mode แล้วก็เป็น Group Mode นะครับ ตอนนี้เป็น Group Mode อยู่นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็น Single Mode นะครับ ก็กด Shift ค้าง แล้วก็กดที่ตัว Effect นะครับ มันจะกลายเป็น Single Mode นะครับ Single Mode ก็คือเล่น Effect ตัวเดียวใน unit เดียวนะครับ แต่ว่าสามารถปรับแต่งรายละเอียดต่างๆของ Effect ได้นะครับ ส่วน ปุ๊บ Group Mode ก็คือว่าจะเป็น Effect 3 ตัวแต่เป็นลักษณะ Preset นะครับ บนสุดก็จะเป็น Dry Wet นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่า Parameter ของแต่ละ Effect นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ครับว่าจะ adjust เป็นแบบไหนนะครับ กดเล่นและ adjust สดก็ได้นะครับ เหมือนกัน ถ้าจะเปลี่ยน Effect แต่ละตัวนะครับใน unit ก็คือกด Shift ค้างแล้วก็ เลื่อนไปครับ Effect มันจะเลื่อนตาม นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราต้องการเล่นนะครับทีนี้ จุดที่ ล้ำนะครับที่มาแตกต่างเลยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตรงพวกของ browser แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง transport mode ก็คือตรง browse นะครับ browse X1 เนี่ยจะมี 2 ปุ่ม ปุ่ม browse อันนี้มีปุ่มเดียวก็พอครับ แล้วก็สามารถเลือกโหลดได้จากลูกศรนะครับ กดโหลดซ้ายโหลดขวานะครับ ทีนี้เวลาเราจะเปิดหน้าเลือกเพลงขึ้นมาเนี่ยครับ เราแค่แตะ ยังไม่ต้องกดนะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วครับ พอปล่อยก็ออกปุ๊บ คือถ้ารำคาญอาจจะอยากจะเอาออกนะครับ ในฟังก์ชันที่แตะแล้วเป็นเบราว์เซอร์ขึ้นเนี่ยครับ เราก็ไป setting ที่X1 Mark II นะครับ มันก็มีตัวให้คลิกครับ ก็คือตรงที่มันอันแรกเลยครับ ก็คือ full browser on touch นะครับ เอาออกนะครับ ที่เราแตะมันก็จะไม่ขึ้นหน้าเบราว์เซอร์มาแล้วนะครับ ก็จริงๆมันมีตัวปรับแต่งหลายอย่างครับ ตาม สไตล์ของ controller ทั่วไปนะครับ เช่นไฟ LED on state off state นะครับ ปุ่มทั้งหลายนะครับ เปลี่ยนการทำงาน อันนี้มี hot cue ให้ 4 อัน ถ้าต้องการให้เป็น hot cue 5ถึง8เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ก็กดตรงนี้ก็ได้ ก็คือมันจะมีใน setting ด้วยนะครับ ทุกอย่างนี้เราไปเล่นดูนะครับ ไม่ยาก โอเค ทีนี้ เราสามารถเอามาคุม Remix Deck ได้แทน F1 เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ 100%นะครับ คือ F1 เนี่ย มันจะได้ full เลยเต็มที่ของการเล่น Remix Deck เลย แต่ว่า สำหรับคนใช้ X1 นะครับ ก็คือสำหรับคนเล่นที่มันจะสะดวกสำหรับคนที่ใช้ Remix Deck ที่มีอยู่ใช้แค่เล่นแค่ไม่กี่เสียงนะครับ ก็จะใช้ X1 ก็ได้โดยที่เลือกให้มันเป็น deck CD นะครับ ที่ไม่ใช่ deck หลักนะครับ ก็เป็น deck Remix มันก็จะเป็นปุ่มตรงนี้ก็จะกลายเป็นปุ่มสำหรับเปิดคลิปเสียงแทนแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ ก็ สรุปนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่มี เครื่องที่เป็นเครื่องหลักๆอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น มีเซต Turntable เซต CDJ เซต จริงๆเซต S2 S4 ก็ได้นะครับถ้าเกิดต้องการแบบคุมการควบคุมที่ถนัดมากขึ้น แล้วแต่การดีไซน์การเล่นของเราครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ ใช้ Z1 อยู่นะครับ เราก็ต้องการที่จะเอาไปเล่นพกพาสะดวก แล้วก็อยากเล่นเอฟเฟกต์ด้วยเพราะปกติคนใช้ Z1 จะเล่นเอฟเฟกต์ลำบากหน่อยก็จะมีตัวนี้ไป แล้วก็เรื่องของการคิวเพลง เรื่องของการ scratch ปล่อยเพลงก็ได้นะครับ นิดหน่อยแต่ scratch จริงจังคงไม่ไหวนะครับ มันไม่ค่อยที่จะถนัดมากนักนะครับ ก็นิดๆหน่อยๆพอได้ครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าค่อนข้างคุ้มค่าครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบเล่นเอฟเฟกต์นะครับ มันถนัดกว่าการเล่นเอฟเฟกต์บน Z2 บน Z1 ขอสรุปไว้ตามนี้เลยแล้วกันครับ ก็ยังไงก็ ลอง ซื้อมาเล่นดูครับ ไม่ชอบก็ขายครับ Peace.